Wow. Tack snälla. Wow, wow. เฮ้ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เปรี้ยวกับแฟนนะคะ มากินข้าวบ้านเพื่อนนะคะ เพื่อนก็เฮ็ดอาหารมังสวิรัติให้กินค่ะ ก็จะเป็นซอสถั่วนะคะ ผสมกับเนื้อเทียมบดนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกย่างสอดไส้กับพวกอันเนื้อเทียมมังสวิรัติค่ะ แต่ปรุงแต่งกินอร่อยมากนะคะ แล้วก็เฮาหลังจากที่เฮากินอาหารค่ำกันเสร็จแล้วเนาะค่ะ เพื่อนก็พาเฮาเข้าไปในป่า พากันไปหาเก็บต้นเชอร์รี่นะคะ ผลไม้ในป่าอันนี้นะคะ ฝรั่งเขาบ่ค่อยกินกันนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเปรี้ยวค่ะ จะมาเก็บกินทุกปีนะคะ ดกมากเลยค่ะท่านผู้ชม เต็มต้นดำ แต่ว่าหั้งสูงค่ะ ปกติแล้วนะคะ ในป่านี่จะมีอันลูกเชอร์รี่สีดำ แล้วก็จะมีลูกพลัมป่านะคะ เฮาจะมาเก็บกินกันทุกปีนะคะ สนุกมากเลยค่ะท่านผู้ชม และเก็บไปด้วยกินไปด้วย แล้วก็ถ่ายวิดีโอมาฝากท่านผู้ชมค่ะ <laughs> สนุกสนานกันค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกพลัมป่าค่ะ รสชาติของเขาก็จะเหมือนบักทันบ้านเฮาเลยค่ะ จักสิให้บอกว่าจั่งใดเนาะค่ะ จะออกรสชาติหวานๆ เปรี้ยวๆ ส้มๆ นะคะ ลูกสีเหลืองๆ สุกแล้วนะคะ จะมีรสชาติออกหวานๆ ส้มๆ อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนบักทันบ้านเฮาอะค่ะ แต่ถ้าเป็นลูกเขียวๆ จะมีรสชาติเปรี้ยวมากๆ ค่ะ เปรี้ยวแบบอร่อยนะคะ แต่คนน่ะเอเชียนะคะ จะมักเอาไปดองเกลือหรือว่าดองหวานจั่งซี้นะคะ ไว้ในกินช่วงหน้าหนาวจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็จะมาเก็บทุกปีนะคะ เพื่อนก็จะแบ่งไว้ให้เปรี้ยวนะคะ เป็นอิหยังที่มีความสุขมากค่ะ กิจกรรมในวันหยุดของเฮานะคะ
Fun. Upp.
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม กิจกรรมในวันหยุดของพวกเฮาเนาะค่ะ ไปพบเพื่อนในวันหยุด แล้วก็ไปกินข้าวบ้านเพื่อน พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็พากันไปเก็บผลไม้ป่านะคะ กิจกรรมในวันหยุดของพวกเฮา แล้วก็ในช่วงหน้าร้อนนะคะ เฮาก็จะหาความสุขจากสิ่งรอบๆ ตัวแบบนี้ล่ะค่ะ นี่คือชีวิตในต่างแดนนะคะ ความสุขของหมู่เฮาก็มีแบบนี้ล่ะค่ะ บ่ได้มากมาย แต่ก็เติมเต็ม ความสุขให้เฮาได้นะคะ ส่วนลูกพลัมป่านี่เป็นต้นน้อยๆนะคะ เปรี้ยวไปชิมเบิ่ง เปรี้ยวชอบมากเลย เปรี้ยวก็เลยบอกเพื่อนว่า ปลูกให้ข้อยแหน่เด้อ เปรี้ยวจะเอามาปลูกไว้บ้านนะคะ อันนี้เป็นพลัมป่าที่รสชาติอร่อยมากค่ะ ลูกสดของเขาจะรสชาติเหมือนกับบักปางส้มบ้านเฮานะคะ แต่พอเริ่มเหลืองจะออกรสชาติหวานๆส้มๆ กินทดแทนบักทันป่าบ้านเฮาได้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นลูกพลัมที่เพื่อนเพิ่นปลูกไว้ในบ้านนะคะ เป็นลูกพลัมที่อร่อยหวานเหมือนพลัมป่านั่นล่ะค่ะ แล้วเปรี้ยวก็เก็บมาก็ซิมได้ไหมคะท่านผู้ชม อร่อยมากๆเลย
ส้มๆ บักทันน้อยนะคะ Den heter korsbär, va?
Mm.
Åh, jättestora. Du har väldigt stor.
ส่วนเจ้าต้นนี้เนาะค่ะ เป็นครุสแบร์เนาะค่ะ บ้านของหมู่เปรี้ยวเพิ่นปลูกไว้เป็นอิหยังที่ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เป็นพันธุ์ที่แบบว่าปลูกในบ้านแล้วก็จะใหญ่แน่เท่ากับหัว ใหญ่กว่าหัวแม่มือนะคะ ลูกดิบของเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ หวานอมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นวินแบร์นะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นสีแดงเข้มนะคะ สีแดงเข้มนี่จะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แต่สีชมพูจะอร่อยกว่านะคะ เขาจะปลูกไว้อยู่ประมาณสามพันธุ์นะคะ มีสีเหลือง แล้วก็มีสีชมพู แล้วก็มีสีแดง ส่วนเชอร์รี่ต้นนี้นะคะ เปรี้ยวมากค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวจนแบบกินเข้าไปแล้วนี่ตาหยีเลยค่ะ เพิ่นเก็บไว้ให้เปรี้ยว ให้เปรี้ยวมาซิมนะคะ เปรี้ยวมาเที่ยวบ้านเพื่อนคนนี้ที่ใดนะคะ เปรี้ยวก็จะได้เก็บผลไม้อร่อยๆกลับบ้านตลอดเลยค่ะ ผลไม้ที่เพิ่นปลูกไว้ส่วนมากนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าเพิ่นเจ้าของบ้านหลังนี้เพิ่นเป็นคนที่มักกินอาหารรสเปรี้ยว มักกินผลไม้เปรี้ยวนะคะ เขาก็เลยซื้อมาปลูกไว้ ก็คือต้นไม้ที่มีแต่รสชาติเปรี้ยวนะคะ เชอร์รี่ในบ้านของเขาจะมีหลากหลายสายพันธุ์มากค่ะท่านผู้ชม จะมีเปรี้ยวมากนะคะ ต้นนี้จะเปรี้ยวมาก แล้วก็ฉ่ำมากนะคะ แล้วก็จะมีเชอร์รี่หลากหลายสายพันธุ์ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นต้นที่ส้มเหมือนเชอร์รี่ป่านะคะ อันนี้จะส้มเหมือนกันนะคะ ส้มมาก แต่ก็รสชาติอีกแตกต่างกันออกไป บ้านหมู่แฟนเปรี้ยวนะคะ เป็นอีหยังที่มีผลไม้เปรี้ยวๆหลายอย่างมากค่ะ เชอร์รี่ก็มีแต่เชอร์รี่เปรี้ยวๆ รสชาติแล้วก็สายพันธุ์ก็แตกต่างกันไป ก็เป็นอีหยังที่น่าสนใจนะคะ มาเที่ยวบ้านเพื่อน นี่ล่ะค่ะ คือต้นไม้ของเพิ่นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลของเพิ่นก็จะอร่อย ออกหวานเปรี้ยวคือกันค่ะ กำลังกินส้มพอดีค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนก็มีอีหยังให้ได้เบิ่งหลากหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งบักเขือเทศนะคะ ที่เพิ่นปลูกไว้ในกรีนเฮาส์เนาะค่ะ อยู่นี่นะคะ อากาศจะบ่ค่อยปกติ แล้วก็จะหนาวจะลม แล้วก็บ่ค่อยมีแสงสว่างค่ะ เพิ่นก็เลยปลูกบักเขือเทศไว้ในโรงเรือนเนาะค่ะ ก็จะปลูกบักเขือเทศ แล้วก็จะมีองุ่นนะคะ แล้วก็จะมีบักแตงค่ะ ท่านผู้ชม บักองุ่นของเพิ่นกำลังพอดองเลยค่ะเนี่ย ถ้าเอามาดองไว้ถ้ากินช่วงหน้าหนาวคือสิแซ่บคัก บักองุ่นต้นนี้จะมีรสชาติเปรี้ยวแล้วก็หวานนะคะ ผสมหวานนิดหน่อยนะคะ เพิ่นกะชอบกินอาหารแหน่รสชาติเปรี้ยวนะคะ เหมือนคนเอเชียบ้านเฮานี่แหละ เพิ่นก็เลยปลูกแต่ของเปรี้ยวๆเอาไว้นะคะ บักแตงเพิ่นก็กำลังออกหมากดกดกค่ะท่านผู้ชม เต็มไปหมดค่ะ นี่แหละค่ะ คนที่เขามักเฮ็ดสวน มักปลูกบักแตง มักปลูกบักองุ่น หรือว่าบักเขือเทศ เขาก็จะมีกรีนเฮาส์ไว้นะคะ เพราะว่าอากาศในสวีเดนบ่ค่อยมั่นคงนะคะ เปรี้ยวเห็นบักแตงเพิ่นหลายๆ เปรี้ยวอ่อนซ้อนนะแม่ค่ะ แบบมันสวยมาก แล้วก็ดกมากนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมักปลูกบักแตงนะคะ บักแตงนี่เพิ่นจะเอาไปนี่ ไปดองนะคะ ดองไว้ถ้ากินหน้าหนาวนะคะ เขาจะดอง บางคนเขาจะดองเค็มนะคะ บางคนก็จะดองหวานนะคะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตในต่างแดน เขาก็จะแปรรูปอาหารไว้ถ้ากินช่วงหน้าหนาวนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะชอบวิดีโอที่เปรี้ยวเอามาให้ชมในวันนี้นะคะ เป็นชีวิตที่เรียบง่ายในต่างแดนของเปรี้ยวค่ะ กะในช่วงวันหยุดเฮาก็จะหากิจกรรมทำ ไปทานข้าวบ้านเพื่อน แล้วก็ชมสวนผักสวนดอกไม้ค่ะ นี่คือความสุขในช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรี้ยวที่สวีเดนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย